ร้องเพลงอะไรลูก
สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องโซเฟีย แล้วก็ FC พี่อุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ คุณครูแมวเหมียวเนาะก็คิดว่าเนาะ FC แต่ละคนก็จะมีความรู้สึกประทับใจที่ได้เห็นภาพน่ารักน่ารักของพี่อุ๋งอิ๋งกับน้องโซเฟียบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ได้มาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะว่าน้องโซเฟียเป็นไผ หลายๆ คนก็อาจสิบ่ทันรู้จักน้องเนาะว่าน้องโซเฟียเป็นไผมาจากไสเนาะค่ะ เอามาฟังประวัติย่อๆ ของน้องเนาะค่ะ น้องโซเฟียก็คือเด็กหญิงโซเฟีย มานเนียนนะคะ ปัจจุบันก็เรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลทองสตาร์นะคะ อยู่อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ปัจจุบันก็เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด้อค่ะ หลายๆ คนก็สิสงสัยว่าน้องออกงานดูๆ นี่มีผลการเรียนเป็นจั่งใดเนาะ เอ้า ในปีการศึกษา 2565 นะคะ ที่ผ่านมาในชั้น ป.5 น้องโซเฟียมีผลการเรียนอยู่ในค่าเฉลี่ย 3.86 บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ปัจจุบันก็อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด้อค่ะ คุณแม่เพิ่นก็คือคุณแม่พวง พิชยาอุทาเด้อ มีพี่น้องอยู่สามคนนะคะ คนแรกก็คือพี่อิงอายนะคะ ซึ่งก็เป็นนักร้องหมอลำเช่นเดียวกัน คนที่สองก็คือน้องโซเฟียของเฮาเนาะค่ะ และคนที่สามก็คือน้องแคชเชียร์นะคะ น้องแคชเชียร์นี่ผู้ตั้งชื่อให้ก็คือพี่โซเฟียเด้อค่ะพี่น้อง น้องโซเฟียก็มีคุณแม่กันนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องโซเฟีย พร้อมกับคุณแม่พิชยาอุทา หรือคุณแม่พวงของน้องเนาะค่ะ ที่สนับสนุนและก็ชักนำน้องโซเฟียเข้าสู่วงการแสดงเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นนักร้องหมอลำหรือการประกวดในความสวยความงาม จากไสล่ะ จากการเห็นพฤติกรรมของน้องโซเฟียตั้งแต่ในวัยเด็กๆ เลยเนาะค่ะ 3 ขวบ 4 ขวบนี่ก็เริ่มที่จะเห็นน้องโซเฟียเนี่ยมักเต้นมักรำเนาะค่ะ ตั้งแต่น้อยๆ มาเลยนะคะ ก็เลยเห็นความน่ารักของน้องโดยหน้าตาที่ออกเป็นลูกครึ่ง เฮ็ดให้ทุกคนเห็นแล้วก็สะดุดตา มีความประทับใจว่าฝรั่งน้อยคนนี้คือมาเว้าอีสานเป็นตาฮักเป็นตาแพงแท้ บวกกับร้องเพลงในสไตล์หมอลำ โอกาสดีๆ ของน้องก็เลยเข้ามาเนาะค่ะ เข้ามาแบบใดนะคะ จากในโรงเรียนก็ให้การสนับสนุนให้น้องได้ร้องเพลง ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่งขันทางวิชาการ โดยเฉพาะเรื่องของการร้องเพลงเนาะค่ะ การแสดง เมื่อแสดงปุ๊บนะคะ ผู้คนที่เห็นก็มีความประทับใจนะคะ กลายมาเป็นอาชีพให้น้องถึงปัจจุบันนี้นะคะ ควบคู่ไปกับการเรียนกับความสามารถพิเศษของน้องที่มีอยู่ มาฟังเบิ่งเนาะค่ะว่าน้องโซเฟียนี่เคยออกรายการหยังแน่นะคะ ตั้งแต่อายุ 7 ขวบก็ออกรายการไมค์ทองคำเด็กเด้อ เป็นตาฮักตาฮักเด้อ เข้ารายการซุปเปอร์เทนเนาะค่ะ ที่ไปขอกีตาร์ แล้วก็เว้าถึงไอดอลของเพิ่นก็คือพี่อุ๋งอิ๋ง เฮ็ดให้พวกเฮา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พี่อุ๋งอิ๋งนี่แหละค่ะ ได้ฮู้จักน้องโซเฟียมาให้ฮักให้หอม แล้วก็มีโอกาสได้เห็นน้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามความฝันของน้องเนาะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความเป็นตาฮักเป็นตาแพงของน้อง น้องก็มีรางวัลการันตี ก็คือรางวัลชนะเลิศเทพธิดาขวัญข้าวนะคะ ของจังหวัดร้อยเอ็ด รุ่นอายุ 9 ถึง 12 ปีนะคะ ในปีการศึกษา 2565 ที่เพิ่นไปประกวด และล่าสุดในปี 2566 นะคะ เพิ่นก็ได้รับรางวัลมิสแกรนด์ยโสธร ปี 2023 นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือเว้าง่ายๆ ก็คือมิสแกรนด์น้อยเนาะค่ะ ของจังหวัดยโสธร จากความสามารถในการร้องเพลง ในการรำ ในการลำกลอนหมอลำ และก็การเต้นที่น่ารักน่ารัก บวกกับหน้าตาเป็นลูกครึ่ง ทำให้น้องนั้นเป็นที่ประทับใจของคนพบเห็นเนาะค่ะ ให้มีงานต่างๆ เข้ามาในการที่นั่นก็เชิญน้องไปฮ้องเพลง ไปเดินแบบ ไปเดินแฟชั่นนะคะ เฮ็ดให้น้องนั่นเป็นที่ฮู้จักของผู้คน ตอนนี้ดังยิ่งมากขึ้นไป เพราะหยัง เพราะว่าน้องได้มาเป็นดารารับเชิญ เป็นนักร้องรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขนาดฝนตกได้นี่ เอฟซีก็ยังเห็นน้องแล้วก็ยังหลงฮักหลงแพง อีกบ่ดนบ่นานน้องก็คงสิก้าวเข้ามาอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งพวกเฮาก็คาดหวังว่าเป็นจั่งซั้นเนาะค่ะ ดาวรุ่งดวงใหม่ ซุปเปอร์สตาร์โตน้อย กำลังเจิดจรัสบนท้องฟ้าเนาะค่ะ ก็ต้องรอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อจ้ะ น้องโซเฟียกะกำลังเดินตามความฝันของเจ้าของในการเป็นนักร้อง หลายๆ คนก็สิเป็นห่วงว่าเรื่องเรียนของน้องเป็นจั่งใด เฮาก็เห็นแล้วเนาะค่ะว่าถึงแม้น้องจะออกงาน แล้วก็รับงานในวันต่างๆ จะเห็นว่าตอนนี้คือแน่นหนามากเลย แต่ผลการเรียนของน้อง 3.86 ก็เป็นตัวการันตีให้เฮาเห็นแล้วเนาะว่าบ่น้อยหน้าคนอื่น น้องก็ต้องใช้ความพยายามสูงกว่าคนอื่น เพราะว่าหยัง งานก็ต้องทำ เรียนก็ต้องเรียน เพราะฉะนั้นก็ต้องทำควบคู่กันไป ให้กำลังใจน้องโซเฟียสู้ๆ นะคะ แล้วก็ขอให้หยังก็ประสบความสำเร็จ โดดเด่นบนเวทีเช่นเดียวกันกับพี่อุ๋งอิ๋ง บ่นานเกินรอ สาวน้อยร้อยล้านก็สิบ่นานเกินรอ บ่ว่าจะเป็นพี่อุ๋งอิ๋ง หรือว่าน้องโซเฟียเด้อค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือประวัติพอสังเขปของน้องโซเฟีย พอเป็นกระแสให้พี่น้องได้ชื่นใจเนาะค่ะ ที่มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล เพราะฉะนั้นความน่ารักของพี่อุ๋งอิ๋ง ส่งสายตา การกางร่มให้น้องในบนเวทีที่มีฝนตกเนาะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ให้เฮาเห็นแล้วก็ประทับใจนะคะ ความมีน้ำใจของพี่อุ๋งอิ๋งผลักดันให้น้องได้มาเต้นมาฟ้อนนะคะ โชว์ความสามารถบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีเพิ่นกะชื่นฉ่ำหัวใจไปกับสายฝนเนาะค่ะเนาะ เอาพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สวัสดีค่ะ
คนหล่อคนหล่อไปนำสิได้บ่น้องผู้บ่าวรูปหล่อมักบ่น้องบ่น้องบ่แน่จะทำไอเสยดำคนดีฟังไอเล็บพี่สี่ดวงหัวใจ เราเป็นลูกไผ่ไม่อยู่เฮือนจักคน เราเป็นลูกไผ่ไม่อยู่เฮือนจักคนผู้บ่าว